และตอนนี้ไข่มุกกำลังอยู่ที่บริเวณพระธาตุยาคู แล้วก็อยู่ในเทศกาลวิสาขปุณณมีบูชานะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดเกี่ยวกับการบูชาองค์พระธาตุยาคู แล้วก็มีประเพณีสรงน้ำองค์พระธาตุยาคูด้วยนะคะ และบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวยมากเลยนะคะ พอดีขออนุญาตมาเก็บบรรยากาศทั้ง 18 อำเภอเราจะแบ่งขบวนแห่เป็น 3 ขบวน ขบวนแรกก็คือประสูตินะคะ ขบวนที่ 2 ก็ตรัสรู้และขบวนที่ 3 ปรินิพพานนะคะ จะเป็น 3 ขบวนที่เรื่องของพุทธศาสนาของเรา แต่ว่าวันนี้ไฮไลท์ของเราอีกอย่างหนึ่งคือ เทศกาลนี้มีมหาสมุทรทะเลทุงนะคะ ให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปสวยๆนะคะว่าอันนี้ก็เป็นอุโมงค์ทุงนะคะ แล้วเราก็จะพาไปดูบรรยากาศตลอดงานนะคะ ว่ามีอะไรบ้างถ่ายรูปได้สวยๆเลยนะคะ เป็นมุมเช็คอินถ่ายรูปได้ ใครอยากจะมาถ่ายรูปแล้วได้รูปสวยๆก็เชิญมาที่พระธาตุยาคูได้เลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ทุงซึ่งตอนเย็นก็จะมีประดับประดาไฟให้เราได้ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วก็มากราบสักการะองค์พระธาตุยาคู ซึ่งถือว่าเป็นองค์พระธาตุที่คู่บ้านคู่เมืองของเรา แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เคารพนับถือหลาย ๆ คนก็มากราบองค์พระธาตุกันนะคะ